สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ พารากอนนะครับกำลังจะไปร่วมงานนะครับ Korea Culture and Travel Festival นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะได้เข้าไป โชว์แต่งหน้าบนเวทีด้วยนะครับ ซึ่งตื่นเต้นมากเลยครับ ตอนนี้ตามไปเลยดีกว่าครับ ครับก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าบูธ Nature Republic แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ คนกำลังทยอยเข้ามานะครับ แล้วก็ บรรยากาศในนี้เนี่ยคนเยอะมากนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่อยาก ไปเที่ยวเกาหลี หรือว่าคนที่ ชื่นชอบเกี่ยวกับสินค้าเกาหลีนะครับ พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางนะครับ แล้วก็พวก ของใช้ต่างๆเกาหลีนะครับ ก็สนใจก็แนะนำให้มาได้เลยนะครับ ตอนนี้ Nature Republic ของขายดีมากๆนะครับ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยดีมากๆ โดยเฉพาะตัวนี้มาดูเร็ว นี่ตัวนี้นะครับเป็นตัว Aloe Vera Gel นะครับ 92% จะบอกว่าตัวนี้ผมแบบใช้มาแบบเราก็ชอบมากเลยนะครับ เพราะว่ามัน all in one มาก แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ
เวทีใหญ่
ใหญ่ ครับก็ตอนนี้นะครับ เรากำลังรอนะครับน้องๆเนาะแข่งเต้น cover กันอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักครู่เราอาจจะได้ขึ้นไปเวิร์กช็อปบนเวทีนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะขึ้นไปกับแบรนด์ Nature Republic นะครับ ก็ เดี๋ยวจะดูกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับ
그리고 특별한 이야기가 시작됩니다. 자연으로의 여정이라는 슬로건에 맞춰 세계 청정지역의 우수한 자연원료로 제품의 성분을 의무화하고 제품 패키지와 매장의 컨셉, 디자인까지 새롭게 재정립하며 자연주의를 더욱 강화하고 있습니다.
ไปถึงยูทูบเบอร์ชื่อดัง คนไทยนี่แหละค่ะ แต่ว่าสอนมาแล้วหลากหลาย YouTube หลากหลายคลิปด้วยกันนะคะและเราจะได้พบกับเขากันณวินาทีนี้ ขอเชิญทุกท่านค่ะ พบกับคุณไบรอันตันค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วย โอเค สวัสดีค่ะคุณไบรอัน
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันไปนะคะ แล้วก็ให้คุณไบรอันเนี่ยสอนแต่งหน้ากันไปนะคะ
หลายคนที่อยู่ในโลกออนไลน์นะครับ จะรู้จักกันว่าชื่อไบรอันตันนะครับก็ผมทำคลิปสอนแต่งหน้านะครับ
ค่ะ
น้องๆหลายคนอาจจะเคยเห็นอยู่บ้างนะครับ ก็คือจะเป็นคลิปแต่งหน้าไปเรียนใสๆก็มีนะครับ หรือว่าคลิปแต่งหน้าอีกหลายรูปแบบเลยครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้มาในนามของแบรนด์
ใช่
Nature Republic นะคะ
ครับ
มีมาสอนแต่งหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการนางแบบ
ครับผม
เราจะเอานางแบบหน้าเป็นพี่ปูเป้เองนะคะ
<laughs> ได้เลยครับสวยสวยอยู่แล้ว
<laughs> หน้าแน่นอยู่แล้วไม่รู้จะยัดลงไปตรงไหนแล้วค่ะ
เออ
เอานางแบบมาเลยดีไหมคะ โอเค นางแบบค่ะ เชิญเลยค่ะ
รอบริมฝีปากเนี่ยเราจะต้องลงให้เนียนนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยจะทำให้เราเวลาทาลิปสติกแล้วสวย
ค่ะ อ๋อเป็นเทคนิคนะคะ แต่งหน้าก็อันนี้จบกระบวนการแล้วใช่ไหมคุณแม่
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วทีนี้พูดถึงแบรนด์นิดหนึ่ง Nature Republic ค่ะ ในไทยและเกาหลีเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าตอนนี้ popular มากครับ
ค่ะ
ที่เกาหลีเนี่ยคนไปถ่ายรูปกับ shop เยอะมากที่แมงดงนะครับ ถ้าใครไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นแบบเป็น shop ใหญ่เป็นต้นไม้ให้ถ่าย
ได้ข่าวว่าแบบต่อคิวซื้อสินค้ากันโอ้
ใช่ครับ เอาขนาดที่เมืองไทย
ค่ะ
เซ็นทรัลเวสเกต เพิ่งเปิด shop คนไปซื้อกันเหมือนของฟรีอ่ะเหมือนเขาแจกฟรีอ่ะคือไปต่อคิวกันแบบซื้อกันจริงจังครับ
เออค่ะ ค่ะ
ใช่ โดยเฉพาะตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยขายดีมากนะครับ
ไปซื้อกันได้ที่เซ็นทรัลเวสเกตทีนี้นะคะถามอีกนิดนึงค่ะ เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่หลายๆสาวๆหลายๆคนสนใจไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ makeup นะคะหรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอย่างสกินแคร์นะคะของ Nature Republic เนี่ยก็มีครบถ้วนครบวงจร อยากจะไปซื้อแล้วที่สำคัญวันนี้ที่บูธอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงนั้นเลยครับ บูธแรกเลยให้ที่ทางพนักงานนะครับ
นี่
กดไลค์แฟนเพจให้ก็จะมีแจก
ค่ะ
sample ให้ครับใช่
แจกฟรีเลยใช่ไหมคะ
แจกฟรีครับแจกฟรี
เอาไปทดลองใช้
แต่มีจำนวนจำกัดนะครับ
อ๋อ
ต้องรีบกันไปนิดนึง
แต่สินค้าในงานเนี่ยก็มาราคาพิเศษ
สำหรับผมวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่ ฟังกันนะครับมาดูการแต่งหน้ากันแล้วก็ผมฝากเข้าไปติดตามนะครับในช่อง YouTube นะครับกด Subscribe กันนะครับแล้วก็มีแฟนเพจนะครับแล้วก็ Instagram นะครับก็ไป follow กันได้ครับ
อินสตาแกรมอะไรเอ่ย
Bryan_tan_ ครับแท็ก Nature Republic ก็จะเห็นครับ
อ๋อ เอาเป็นว่าถ้าติดตามไม่เจอ search Google ได้เลยนะคะแล้วก็จะเจอทั้ง
ครับ
YouTube ทั้ง Instagram นะคะต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะถามสดถามตรงมาได้
ถามได้ครับ inbox ได้ทุกปัญหาเลยครับ
อันนี้เนี่ยคุณไบรอันบอกว่าเต็มใจนะคะ อยากจะตอบข้อสงสัยข้อซักถามของทุกคนนะคะ ด้วยความเต็มใจเลยทีเดียวนะคะ
ยินดีมากครับ
เอาล่ะขอบคุณคุณไบรอันและ Nature Republic พร้อมกับนางแบบสาวสวยของเราน้องนี่นิวด้วยค่ะขัอเสียงปรบมือค่ะ
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณค่ะ